เสียงจากประชาชนลาว เมื่อได้มีนักท่องเที่ยวชาวจีน หลั่งไหลมาเที่ยวประเทศลาวแบบล้นทะลัก เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปดูกันค่ะ
啊，对，对对对，对，找自己的车上车，对对对，啊，对，对对对，
จากการรายงานข่าวในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสาม ของเพจจดหมายข่าวได้โพสต์เอาไว้ว่า ธุรกิจรถตู้ยิ้ม นักท่องเที่ยวจองคิวจนล้น เริ่มต้นเดือนใหม่ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสาม สาวหลวงพระบางปากได้ไอดัง ยิ้มกลิ่ม เมื่อธุรกิจการท่องเที่ยว นับวันยิ่งเบ่งบานขึ้นทุกวัน ดังที่เห็นในภาพนี้ ขบวนรถตู้จอดยาวเหยียดเป็นกิโลเมตร เพื่อรับใช้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน แล้วหลังจากคลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวลาวมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่นักท่องเที่ยวชาวจีนหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศลาวจนล้นทะลัก เดี๋ยวเราก็มาฟังความคิดเห็นของชาวลาวดูค่ะ ว่าประชาชนชาวลาวเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มความคิดเห็นของชาวลาวท่านแรกกันเลยนะคะ ดีใจมากที่เห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ แต่รถตู้บางคันก็ต้องแก้ไขการจอดรถ เอาแขกขึ้นแขกลงด้วย ต้องจอดเข้าติดแขบขอบทาง ส่วนมากเห็นชอบจอดกลางทาง ซึ่งมันทำให้การสัญจรติดขัดมาก ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ดีใจด้วยนะ ชาวหลวงพระบาง ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ ดีใจด้วยนะชาวหลวงพระบาง ขอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆ จนล้นบ้านล้นเมือง ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ บริการนักท่องเที่ยวด้วยความจริงใจ ให้เขาสาลือแต่เรื่องดีๆ ให้เขาติดใจ และกลับมาเที่ยวประเทศลาวอีกครั้ง ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ นักท่องเที่ยวกำลังจะล้นทะลักไปทางใต้ และทางหลักยี่สิบ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ รถนำเที่ยวก็คือรถของบริษัทจีน โรงแรมก็เป็นของจีน ร้านอาหารก็เป็นของจีน แล้วประเทศลาวได้อะไรกับคนจีนเขาที่มาเที่ยว ได้แต่ปริมาณจำนวนคนเข้ามาเที่ยวเท่านั้น ยินดีด้วย ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ รัฐบาลควรมีกฎระเบียบ ห้ามนักท่องเที่ยวชาวจีนนำรถเข้ามาเอง ซึ่งจะทำให้การสัญจรยุ่งยากไม่เป็นระเบียบ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ดีใจด้วยชาวหลวงพระบาง ให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์ไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาอาหาร ที่พัก โรงแรม และอื่นๆ ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยไม่มา แต่ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนมาแทน ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ อยากให้เร่งสร้างทางให้สะดวก สะอาดงามตา เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจะได้ประทับใจ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ นักท่องเที่ยวชาวจีนมานอนนำแต่เรือนพักคนจีนทั้งหมด ถ้าเรือนพักคนจีนเต็ม เขาจึงมานอนที่เรือนพักคนเวียดนาม อาหารก็กินอาหารของคนจีน ในวงเล็บ คนลาวได้อะไร ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ คนเยอะแบบนี้จริงๆนะ เพราะว่าฉันมีเพื่อนที่ขับรถตู้แบบนี้ เห็นแล้วก็สะออนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศลาว เยอะมากๆเลย ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ เยอะเกินไปแล้วขบวนรถตู้ การสัญจรไปมายากลำบากมาก ทางแคมของและแคมคาน รถตู้โคตรเยอะเลย ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ มาดูซิไขว่าหลวงพระบางไม่เจริญ จนไม่มีที่จะจอดรถ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ฉันออนซอนขบวนรถตู้ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีก ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ขอให้ชาวลาวทุกคนบริการด้วยดีนะคะ ตามความเหมาะสมอย่าเห็นแก่เงินมาก ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ ต้องมีการบริหารจัดการให้ดีนะคะ ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ ถ้าอยากให้นักท่องเที่ยวมาแล้วติดใจคิดถึงอยากให้มาเที่ยวอีก ก็อย่าพากันฉวยโอกาสขึ้นราคา เขาไปพูดต่อคงจะมาแค่ครั้งเดียว ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ต้องรักษามาตรฐานของการบริการไว้ให้ดี ไม่ใช่จะฉวยโอกาสขึ้นราคา ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ อีกประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเขาจะไม่ให้ขบวนรถตู้จอดอยู่ที่นั่นแล้ว เน้นเมืองท่องเที่ยวด้วยการเดิน รถตู้จะได้จอดนอกเขตการท่องเที่ยวเพื่อจะได้ไม่บังทัศนียภาพเมืองมรดกโลก ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ ดีใจด้วยขอให้บริการแบบจริงใจให้พวกเขากลับมาบ้านเราอีก เพราะประทับใจทั้งคนและธรรมชาติที่พวกเรามี ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ นักท่องเที่ยวเยอะเกินก็มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชน เพราะรับมือไม่ทัน ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ เห็นพวกเขามาเที่ยวเยอะก็ต้อนรับบริการเขาอย่างดีด้วย ให้สมกับคนลาวนิสัยดี ยิ้มง่าย อย่าไปโกง หรือไปทำอะไรที่ไม่ดีให้พวกเขากระซิบตามหลัง ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ นักท่องเที่ยวชาวจีนมาซุกยู้ส่งเสริมธุรกิจของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโรงแรม ร้านอาหาร ตลาด และรถขนส่งส่วนประชาชนคนลาวได้แค่มองดู ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นชาวลาวท่านสุดท้ายกันแล้วนะคะ จงรักษามูลเชื้ออันดีงามเอาไว้ ให้ดี เอาใจใส่ต้อนรับแขกอย่างโปร่งใส กินน้อยแต่กินนาน รักษาไว้เช่นลูกเช่นหลาน แล้วเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นของชาวลาวที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ หลังจากที่ประเทศลาวได้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนหลั่งไหลกันมาเที่ยวจนล้นทะลักนั่นเองนะคะ แล้วเนี่ยก็เป็นเพียงแค่บางคอมเมนต์ที่แอดได้นำมาอ่านให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้ ถ้าท่านไหนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคอมเมนต์ในคลิปก็เขียนลงที่ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่แอดอัปโหลดลงนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ